สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดคณะกรรมการตรวจรับงานตรวจสอบการปฏิบัติงานและตรวจรับงานของแผนงานโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานงานช่าง นทพ อีกทั้งให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรในพื้นที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านในปราบหมู่ที่ห้า ตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ